โอเค มาครับ
เอาอีก ไป ไป ถอย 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 ถอย
ให้ปิดประตูเลยครับ
ดูระยะเลนด้วย สเลทอ่ะ จะได้วาง
ปิดประตูเลยครับ โ
อเคครับ นักแสดงพร้อมครับผม
กล้อง speed
Sound speed.
Scene 18 cut 3 take 2 Mark Set.
Action.
สวัสดีครับ ผมนุก ธนดลครับ
ปาย ปายโอริโอครับ
วันนี้อยู่ในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง
เฟื่อนครับ โอ้ วันนี้ก็เปิดกองวันแรก
ใช่ครับ พวกเราก็ถ่ายไปหลายซีนแล้วนะ
ใช่ครับผม
จริงๆ จริงๆ พวกเรามาถึงโรงแรมอ่ะ ประมาณเมื่อเช้ามาถึงประมาณ 6 โมงเช้า เพราะว่า
7 โมง 7 โมง
7 โมง เพราะเมื่อคืนเราออกคอนเสิร์ตเสร็จ
ใช่ แล้ว
ก็ประมาณตี 2 ก็กิน เก็บเสื้อผ้า 1 ชั่วโมง ตี 3 ออกมา
ครับผม
ถึงนี่ แล้วก็ออกมาที่ถ่ายประมาณบ่าย
คือวันนี้บรรยากาศดีมาก แล้วก็ทำเลดีมากที่นี่ ก็อยากฝากติดตามทุกๆ คนนะครับ แบบ
ครับ
ว่าเป็นหนังเรื่องแรกของเรานะครับ ก็เป็นเรื่องที่
คุณได้เล่นเป็นอะไร
ได้เล่นเป็นปายครับ
ไม่ เป็นนางเอก
นางเอก
คุณเป็นนางเอกไง ผมเป็นพระเอก
ไม่ใช่ ผมไม่ได้เป็นนางเอก
เอา แล้วที่นอนด้วยกันหมายถึงอะไร
คุณเป็นนางเอก
แล้วที่นอนด้วยกันหมายถึงอะไร
ผมไม่ เอา ก็ต้องรอดู
คุณพูดเหมือนในฉากได้ไหม แล้วที่นอนด้วยกันเมื่อคืนน่ะ
เอ้ย เมาไม่นับเว้ย เฮ้ย ซิกเนเจอร์นี่จะปล่อยออกหมดไม่ได้ครับ
ครับ คืออยากให้ทุกคนรอติดตามเนี่ย ลองมองไปตรงนู้นครับ มันจะเป็นริมโขง ริมโขงเลย
คุณจะเห็นนั่นยนต์อยู่นะ
ใช่ครับ แต่ฝั่งลาว ฝั่งลาวนะครับ ก็
ใช่ครับ
น่าติดตามครับ
เอ้า ถ้าเปิดไปเห็นอย่างนอกทั้งเรานะครับ ก็ฝาก
หนังเรื่องนี้น่าติดตามมากครับ หนังเรื่องเฟื่อนครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราเลยทุกคน ทางแก๊งหำหวานครับ
ของผมก็อาจจะเป็นเรื่องสองหรืออาจจะเป็นเรื่องแรก
ครับผม เอ้า
เรื่องแรก เรื่องแรก
กดดันแล้ว กดดันอีกแล้วนะ ครับผมก็ฝากติดตามหนังเฟื่อนของพวกเราด้วยนะครับ เย้
โมเดลมองแม่โมเดล
โมเดลตรงนู้น
มองแม่หน่อยลูกเร็วมามองแม่หน่อย
โมเดลตรงนู้น
โมเดล เฮียมองแม่เฮีย
เอาวันนี้
น้อง
เอาสักสองคนไหมเรา
ใคร
จับรถหน่อยเร็วๆทำให้เหมือนแม่หน่อยแล้วอนาคตก็ต้องได้เห็นเหมือนเดิมแหละ
สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พี่วีกับกูกูก็มาถ่ายหนังเรื่องเฟื่อนนะครับ
เฟื่อน
ต้องดูว่าเราจะเล่นเป็นอะไรนะ
เราเป็นเพื่อน
เป็นเฟื่อนเหรอ
ไม่ได้เนาะอีกเพื่อนต้องคนอื่นเนาะเด็กๆ
เป็น รุ่นฟ่อรุ่นแฟ่นะครับ ก็ต้องดู ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับ
อ่าฮะพี่วีแสดงเป็นอะไรไม่รู้
ไม่บอก ก็ไปดูในนั้นแหละ แต่ว่า
งานนี้อาจจะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วครูตะลักได้แสดงด้วยนะคะเป็นอะไรก็ไปติดตามเอาแต่ว่า เชื่อว่าไม่มีคนรู้มาก่อนอะไม่ทุกคนนึกว่าตามดีมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็อ้าวครูเข้าฉากด้วยอะไรอย่างงี้มีแสดงด้วยนะคะหลายฉากเลย
งั้นฝากด้วยแล้วกันนะครับ สวยสวยจะถามดู ไปนี่ ดีดูนี่สิ คุมตาแหล่เลยเห็นไหมเนี่ยพูดเยอะไปนิดนึง เอาอีกข้างนึงเป็นหนีแปลงล่าไหม
ครูพูดไทยเป็นไงครู พูดอีสานไหม
ไม่
ไม่ได้พูด
เราไม่ได้ แอปเปอร์
เอาไป
แอปเปอร์
ตอนนี้เราถ่ายมาถึงตอนไหนแล้วครับ
ตอนแรกเลยครับช่วงแรกๆครับอยู่ที่อะไรนะเนี่ยสุเนตานะครับ เพราะเมื่อเช้าเราไปถ่ายซีนเปิด อยู่ด้านนอกมา ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่สุเนตานี่ทั้งวันฝากติดตามด้วยเรื่องเฟื่อนนะครับ
เร็วๆนี้ได้ชมแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเร็วๆนี้แน่นอน
นะครับพี่ออฟครับเมื่อกี้เข้ากี่ฉากแล้วครับ
เข้าไปหนึ่งฉากครับผมมา <coughs> นี่เสียยังไม่เต็มที่เลย เพิ่งมาถึงเชียงคาน7 โมงเช้าออกมาตี 3มาตื่น10 โมงแล้วก็แต่งหน้า แล้วก็มาเข้าฉากนะครับก็เป็นฉากที่แสดงยากมาก โวยวายเฉยๆครับแล้วก็กล้องไม่ได้จับหน้าเลย ฉากแรกไม่เห็นหน้าพวกเรานะแต่ก็น่าจะสนุกดีหนังเพื่อนฝากด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะ หาที่งีบสักหน่อยนอนสักหน่อยนะและเจอกันนะ
นี่ครับ ตอนนี้แต่งหน้าจะไปเข้าฉากไหนครับ
อ๋อเข้า ฉาก love scene ครับของออฟครับ เป็นฉากที่ผมต้อง ถือว่าใช้ร่างกายทุกส่วน เพื่อทำให้ออฟฟินให้ได้ครับ เป็นฉาก love scene กับออฟนะครับ ก็ spoil ไว้ว่า มาวันนี้พวกเราไม่ได้เล่นฉากผู้ชายเลยครับ เป็นฉาก love scene กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับออฟนะครับ ปากสัมผัสปากลิ้นสัมผัสลิ้นนะครับ ก็ต้องฝากทุกคนรอชมนะครับว่า จะสมจริงแค่ไหนนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยคุ้นชินกับบทนี้หรอกนะครับ แต่ออฟมันเรียกร้องมาก็ต้องจัดให้น้องมันนะครับ ครับลิ้นเจอลิ้นครับก็ต้องรอชมครับ
นี่ครับเห็นบอกว่า เล่นแบบ love scene สมจริงมากกับพี่แก๊ป
love scene นี่ตามที่พี่แก๊ปพูดมาว่าผมขอ แต่จริงๆแล้วผู้กำกับเขียนมาแค่ให้นั่งกับออฟสองคน แต่พี่แก๊ปให้เขาเล่นเกินเลย เขาลุกลามผมซอกคอผมต่างๆ ผมก็ต้องเลยต้องตามธรรมชาติไปในสัญชาตญาณที่ใครมาเข้าใกล้ตัวผม ผมก็จัดให้ได้หมดนะครับผมจัดให้ได้หมดเลยนะฮะพี่แก๊ปเขาก็ชอบกันเป็นฉากอีกหนึ่งฉากที่ต้องได้รับชมกันนะครับ love scene นะฮะ
ร่างสั้นอันนี้ก็ โทเลสเตอรอลไว้เนี่ย
เรื่องจริงไหมครับพี่วีครับเรื่องจริงไหม
นะ
พี่วีช่วยยืนยันอีกหนึ่งเสียงหน่อยครับ
ไม่
ผมก็ผมโดนผมเหมือนกัน
เขาพี่วีไม่กล้าพูด พี่วีก็อดใจไม่ไหวเหมือนกัน
รังสรรค์เนี่ย
เช่นอะไรนะ
โทเลสเตอรอล
ตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทาย FC นะครับบ้านสิงห์ทุกคนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ FC ของน้องๆบ้านสิงห์นะครับ วันนี้เรายกกองมาถ่ายภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนนะครับ ที่จังหวัดเลยนะฮะที่อำเภอเชียงคานนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยที่เราเริ่มถ่ายทำยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับ ก็หวังว่าหนังเรื่องนี้พี่ๆ FC ดูแล้วจะชอบนะครับ ครบรสแน่นอน เพราะว่าเรา เอาน้องๆบ้านสิงห์มาแสดงโดยที่แบบ
ยก story เขาจริง ๆ ที่เขาเคยมา
หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ผมดูบทแล้วผมชอบ ผมคิดว่าพี่พี FC ก็ต้องชอบนะฮะเรื่องนี้ สนุกครบรสมีทั้งหัวเราะ น่ารัก in love แล้วก็น้ำตานะครับ อยู่ใน หนังเรื่องนี้เลยครับ ต้องลองไปดูกันครับ เฟื่อน
ครับผมนี่คือผู้กำกับเบนนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็บอกเลยว่า ร้อนครับ สถานการณ์ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมงานครับที่จะถ่ายทำซีนต่อไปต่อนะครับ คือเซตอุปกรณ์รออยู่ตอนนี้ นักแสดงก็กำลังแต่งหน้านะครับผม
เห็นคึกคืนตั้งแต่เช้าเช้าเลยใช่ไหม
โอ้ยบอกเลยไม่มีซีเรียสกองเนี้ยคือคืนสนุกมากเลย
ไม่มีซีเรียสเลย
ไม่ซีเรียสเลย
โอเคครับ
สนุกจริง
ฝากติดตามเลยครับฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะครับ หนังเรื่องเฟื่อนนะครับผมก็สนุกแน่นอนครับ เต็มอิ่ม
โอเค
ฝากผู้กำกับด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออมนะคะก็ได้มาถ่ายนะคะ มีโอกาสนะคะได้มาเล่นหนังเรื่องเฟื่อนนะคะรับบทเป็นตัวเองเลยนะคะ เป็นออมแอมนะคะ เล่นจากชีวิตจริงแล้วก็ character ของตัวเองเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะตื่นเช้ามาก แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ กลับจากคอนเสิร์ตก็ตีรถนะคะ มาเชียงคานเลยนะคะ ที่สำคัญเลยจะวูบมากเลยนะคะตอนนี้ <laughs> เพราะยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะเร็วๆนี้นะคะ หนังเรื่องเฟื่อนนะคะ เป็นเรื่องที่ออมแอม ได้แสดงด้วยนะคะฝากพี่ติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้จานโจมาเล่นฉากไหนครับ
ผมมาแต่เช้าเลยแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าเข้าฉากไหนนะครับ ได้ข่าวว่าจะได้เป็นเด็กวัดหรือเปล่า แต่ว่าฉากไหนก็จะตั้งใจครับผมฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ เฟื่อนนะครับผม เรื่องเฟื่อน
รับรองความมันความฮาแน่นอน
ฮาแน่นอนครับผม จะแบบฮาขนาดไหนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับพี่ถามครับ ตอนนี้เราดำเนินมาถึงช่วงไหนแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้น่าจะ ในช่วงกลางๆเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายกันประมาณกลางเรื่องแล้วมั้งนะ มันเป็นซีน ที่เรา ไม่บอกดีกว่ามันเป็นซีนที่แบบ เอาไปแบบเป็นแก๊งเพื่อนอะไรกัน เป็นซีนที่แบบเป็นแก๊งเพื่อนทุกๆคนอยู่ด้วยกัน มีเฮฮา มีเศร้า มีเศร้าด้วยนะ มีเฮฮา มีมั่ว มีอะไรก็ไม่รู้ปนกันไปหมด ก็ฝากด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนนะก็เรื่องนี้พวกเราตั้งใจกันแสดงตั้งใจกันทำทั้งทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนคือตั้งใจกันหมดฝากด้วยนะครับผม ภาพยนตร์เฟื่อนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้การทำงานเราก็ เป็นไปด้วยดีนะคะ ก็ทำงานเร็วค่ะ ทุกคนก็ช่วยเหลือกันดี ก็เป็นทีมเวิร์ก อาจจะเห็นว่าดมยาดมนิดนึงนะคะเมารถ <laughs> เป็นอีกแล้วนะไงก็ฝากติดตามหนังเรื่องเฟื่อนด้วยนะคะ
โอเครับบทเป็นอะไรครับวันนี้
รับบทเป็นผู้ช่วยของคุณครูค่ะ
ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับเราผ่านไปประมาณ 5 ฉากแล้วนะครับ เดินทางมาสู่เที่ยงคืนยังไม่เสร็จนะครับ คือลุ้นระทึกมากตอนนี้ คือ มันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ
ไป นั่งอะไรอยู่คนเดียว
สภาพอะไรนี่ไอ้พวกข้างหลังมันไม่เข้าฉากเลยมันดื้อมากครับ
แล้วคุณไม่เรียกผมด้วยฮะ คุณไม่เรียกผมมานั่งด้วย คิดถึง
ฝากติดตามด้วยนะครับ
คิดถึง
ตอนนี้ก็ซีน
คิดถึง
ฉากสุดท้ายแล้ว
คิดถึง คิดถึง
อะไร ตอนนี้เสียงมันจะเข้าแล้วนะครับ ได้เรียกกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ณเวลานี้ตี 3นะครับผมพวกเราก็เพิ่งจะได้กลับไปพักผ่อนนะครับ กับการถ่ายหนังเฟื่อนนะครับผมก็ถือว่า พวกเราทุ่มทุนสร้างมากทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ แรงศรัทธาของพี่ FC นะครับต่อหนังเรื่องนี้เพราะว่า ถ้ามันออกมาไม่ดีพวกเราก็จะไม่มีความสุขแล้วก็พี่ FC ก็จะ ไม่ได้มีความสุขนะครับก็ทำเต็มที่ถ่ายตั้งแต่8 โมงนะครับจนถึงขณะนี้แหละ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเอาจะพูดอะไรสักอย่าง
ผมก็มาทั้งวันเลยมาเข้าฉากไอ้ นอนครับผมฉากนอนอย่างเดียวนอนจะพรุ่งนี้ก็เหมือนกัน ผมมีฉากนอนนะพรุ่งนี้ ไม่ไหว
โอ้ยโอ้ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ FC ทุกคนนะครับพวกเราทุ่มทุกอย่างนะครับเพื่อ หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังเรื่องแรกของพวกเราที่ จะได้ใช้นะครับ ใช้ในแบบ เขาเรียกว่าเป็นหนังใหญ่อะที่มันเกิน ที่มันไม่ใช่ซีรีส์หรือซิทคอมครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหนังเรื่องแรกของพวกเรานะครับ พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาถ่ายเป็น day 2
Today
today
yeah
today คือ2วัน
today คือวันพรุ่งนี้
day 2
today คือวันพรุ่งนี้ เอาละ
day 2ไงวันที่2
จ้าผม อยู่ในกองถ่ายในวันที่2แล้วครับกับฉากแรกที่เราถ่ายไปแล้วนะครับเมื่อกี้
เป็นฉากขึ้นรถตุ๊กๆมีพี่ขามด้วย
ใช่ครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นฉากที่อยู่กลางทุ่งนา
น่าจะเป็นฉากที่ผมอยู่บ้านนะ
อ๋อ
ใช่อยู่กับเพื่อนรักคืออยู่
คือฉากนี้สำคัญมากนะผมว่ามันเป็นฉาก signature เลยคือ ลูกธนดลเขาจะเกลือขี้โคลนครับ
บอกไปทัวร์
เอ้าไม่เป็นไร
จะบอกไป
อ๋อไม่ครับอาจจะเปียกเฉยๆครับ
เด็บถือว่านี่
เอ้าอี
เด็บถือว่า
หยังเนี่ยนี่อ๋อไม่ครับ
นะ
นั่งอยู่กับ
เด็บถือว่านี่
นั่งอยู่กระท่อมปลายนาผมพูดอย่างนี้ไงเฮ้ย
อย่าวะล่ะ
กูจะเอาไง
โอแมน
tag team
เออ นี่อยากถือว่าล่ะแท็กที่มาแน่
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเฟื่อน
ติดตามด้วยนะครับหนังเฟื่อนครับผม
เปิดดูดิก็หายใจไม่ออกแล้ว ออกซิเจนมาพอเรียนสมองได้เลย โอ้ เบิ่งเกือบครับเกือบขาดปะเกือบไม่
จากนี้ทุ่มทุนมาก
<laughs> ทุ่มทุนสุดยอดเย็นดี
ใส่ทานินใส่ทานินน่ะ
นี่ ฝากบอก ทางทีมงานนะครับไม่บอกทีมงานดีกว่าเนาะ มันจะเป็นอ้อมๆเนาะ เอาบอกพี่สิงห์ซื้อแทนหน่อยนะครับทานินนะครับผม เบิร์ดแล้วครับเกียร์กี่ตม <laughs> มุนไหมฮะ
กูได้ไปฟังเรื่องว่าซ้ำ
บ่ สุดยอดสุดยอด
เป็นไงครับวันนี้
สุดยอดครับสุดยอดทุกคนทุ่มเทครับจนผมอดลงมาช่วยไม่ได้ครับ หรือพี่นิ่งหน่อย <laughs> ทางพี่นิ่งสุดยอดครับสุดยอดครับฝากติดตามด้วยฮะ เพื่อนนะฮะ
ตอนนี้เราเพิ่งเสร็จจากฉากเกียกขี้ตมฝนตกนะครับ ก็เป็นฉากที่บอกเลยว่าทีมงานทุกคนทุ่มเททุ่มทุนทุ่มเทมากๆเลย เมื่อกี้พี่ได้ถ่ายไหมตอนที่เขาถ่ายทำ ทีมงานพวกเราทุกคนโอ้โหทุ่มเทมาก ยอมเปื้อนกล้องก็อยู่กล้องในความเสี่ยงมากนะครับอยู่ในน้ำ เสี่ยงที่จะตกน้ำเสี่ยงที่จะตกขี้โคลนสุดยอดมากทีมงานเรายอมรับจริงๆเลยต้องรอชมต้องรอชมนะครับฝากแน่ฝากแน่
ฝากนี่ด้วยครับฝากครับผมหนังเรื่องนี้ หนังเฟื่อนครับผม ยังมีอีกเยอะที่จะให้ติดตามนะครับ
ต้องขอบคุณนี่ดิขอบคุณ
รถเทศบาล รถดับเพลิง
ตำบล
เขาแก้ว ขอบคุณพี่ๆรถดับเพลิงมากเลยนะครับ ไปดูสาย เบิ้งสายขี่ตรงล้วนๆครับ ตอนนี้ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับผม
สวัสดีครับผมแซกหลานยายแหม่มนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับแซกนะฮะ ก็ทุ่มเททุกแรงกายและแรงใจเพื่อ ทีมงานทุกคนคือ จริงๆแล้วเรารถดับเพลิงคันเดียวพี่ ใช้คนประมาณ15คน10คน15คนนะเพื่อเอารถคันเดียวไม่อยู่
แค่ฉากเดียวนี่นะ
ใช่พี่ฉากเดียวคือแบบเป็นฉากปั้นด้วยนะครับซีนนี้เป็นซีนปั้นด้วยแล้วก็ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับตอนนี้โอ้โห ต้องขอตัวไปล้างก่อนพี่
ฝากติดตามด้วยนะ
ฝากติดตามนะครับหนังเฟื่อนนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย
ก็ประทับใจทีมงานทุกคนนะที่ช่วยกันแบบล้มลุกคลุกคลานในขี้ตม <laughs> ลากสายยงสายยางอะไรเงี้ยนะฮะช่วยกันทุกค่ายเลย SPX Music แล้วก็ Sing Record นะครับโอ้โหช่วยกันเต็มที่แล้วก็ทีมงานน้องๆผาหอมแล้วก็ทีมงานน้องๆบ้านสิงห์ทุกคนเลยนะครับเป็นซีนที่โอ้โหอยากให้ได้ดูกันอ่ะแล้วก็นุกก็เล่นได้ดีมากนะครับ เกลียดขี้ตมอ่ะ <laughs> ต้องไปดูกันในภาพยนตร์เฟื่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ฟ้าใสก็มาถ่ายละครนะคะไม่ใช่ละครสิ ภาพยนตร์เรื่องเฟื่อนนะคะเป็นว่าฝากให้ทุกคนติดตามเราด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีความน่ารักความกุ๊กกิ๊กความหวานของ ตัวเมนของเรานะคะคือน้องนุกกับน้องปายนั่นเองนะคะฝากทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเรา และก็ติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ รับรองค่ะ ฟินทุกฉากแน่นอน
สวัสดีครับผมสอนราชสีห์นะครับผมก็หนังเรื่องนี้ก็มีทั้งโรแมนติกนะฮะรักหวานซึ้งอาจจะมีบางซีนที่มีน้ำตาก็มีนะฮะมีครบรสนะครับผมฮาตลกขี้แตกขี้แตนก็มีนะครับผมฝากติดตามกันเยอะๆนะฮะรับรองสนุกแน่นอนแล้วก็ ซึ้งแน่นอนครับผมฝากติดตามเฟื่อนด้วยนะครับผมรับรองประทับใจแน่นอนครับ
เป็นไงก็จิได้ไทย
อ้าวไม่รู้หรอว่าเรายกเลิกวันแล้วเรายกเลิกวันแล้ว
10 วิ
อธิบายกันนะความในใจเป็นไง
ก็รู้สึกดีครับ แต่ว่าบางครั้งมันก็มีพลาดการ breakdown นะครับ
ตัดซีนพี่เจออก
breakdown มันมึงจะตัดซีนกูออกทำไมอีกมึงบ้าเปล่าเนี่ยกูรอมา2 วันแล้วเนี่ย
เออพี่สิงห์บอกว่าตัดซีนพี่เจออก
กูเข้า10 วิเองมึงให้มันกูเข้าเถอะ ให้กูไอใช้กล่องกันยังดีเถอะวะ
แล้วก็โยกไปเป็นเอ็กต้าแทน
ตัดขนาด
โยกไปเป็นเอ็กต้าแทนไหมไอ้เอาจอยเป็นเอ็กต้าแทนนะ
กูมา2 วันแล้วกูมาแค่นี้เหรอ
ไม่เข้าเลยแกบอกว่าตัดกลับบ้านเลยตัดกลับบ้านเลยบอก เอาฉันโอ้โทษได้ไรโทษได้ไร
ไม่ต้องมาโทษเลยมึงไม่ต้องมาโทษ
โทษได้ไร And action
พี่มีเหล้าขาวไหม ในที่สุด2 วันเต็มๆที่กูรอคอยก็มาถึง10 วิ ใกล้ไปแล้ว ใกล้ไป
เอาพี่ออกก่อนเอาพี่ออกก่อน
แล้ว บอกเขาว่ามีเหล้าขาวไหมจบแล้วเนี่ยเมื่อไหร่
ฝากด้วยกันครับผมภาพยนตร์เฟื่อน ตื่นแต่ตี 5ตี 5อีหลีมื้อนี้ ตี 5
6 โมงข่อยตื่นน่ะ
ตื่นตี 5อีหลีมื้อนี้
ตื่นมาหยังตี 5
เอาว่าเขามีฉากเศร้ากูฟ้าวตื่นมาคักเลย
ว่ามันเป็นวะ
แม่เป็นน้อยหนึง
ปากแดงหน้าขาวจุนปูนโอ้ย
ธรรมดาละคอลลาเจน
เป็นสาวแท้เนาะคอลลาเจนเนาะคอลลาเจนหยัง
คอลลาเจนคอลลาดีเนี่ยฝากด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม
ส้มเล็ดสีดิ
ชมเดซิก็มีนะครับผมคอลลาเจนคอลลาลิสก็มีนะครับผม ฝากด้วยนะครับ อุดหนุนกันหน่อยนะครับผม ฝากด้วยกันครับภาพยนตร์เฟื่อน ตอนนี้เป็นฉากถือว่าน่าจะฉากเสี่ยงตายพอสมควรนะครับ
โอเค
การขึ้นรถตู้ขับรถตู้ขึ้นเขานะครับผม ซึ่งผมเป็นคนขับ
โอเคฝากชีวิตไว้กับพี่ครับ
บอกเลยงานนี้ หมุนเอเล่
นายดิ
เบื่อแล้วเหรอ ไม่ได้หรอก
เสร็จแล้ว
ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวตกชิงช้า เดี๋ยวลูกแท้ง
โอ้ยโอ้ย มันลูกมันเหลือกเสียไป
เดี๋ยวแทงเพิ่งได้เมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวรูด
ไปไป
เดี๋ยวใครรู้ก่อน